สวัสดีครับ EP นี้เป็น EP ที่ 148 นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 0981282749 นะครับ หรือสแกน QR Code นะครับ ก็วันนี้ก็มีพระ เหมือนเดิมนะครับ ช่วงนี้ จะเป็นช่วง เขาเรียกอะไรอะ ของที่ส่งไป ส่วนใหญ่อะครับ ไม่รับปุ๊บก็เนี่ยผมต้องเอามาโละนะครับ เพราะว่ามันเกิดค่าใช้จ่ายขึ้นนะครับ ค่าใช้จ่ายในการ ส่งปลายทาง เก็บปลายทาง ส่งไปแล้วไม่รับ เกิดค่าใช้จ่ายขึ้นละ ผมต้องเป็นคนออกนะครับ ก็เลยต้องเอามา นี่ครับ เอาค่าใช้จ่ายตรงนั้นคืนนะครับ เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับ วัดเกตนะครับ สมเด็จวัดเกตชัยโย เป็นพิมพ์ปกโพนะครับ มีรอยนิ้วมือ มีรอย ฝนนะครับ ฝนนะครับ มีรอยเหนอะในเนื้อนะครับ นี่ครับ จะมีรอยเหนอะๆอย่างเงี้ยครับ แต่ รอบนี้จะโละ แล้วแต่ราคาแต่ละองค์นะครับ จะไม่ได้เท่ากันทุกองค์นะครับ องค์นี้นะครับ องค์นี้เปิดแบ่งปันนะครับ เอา300นะครับ300พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ จะเป็นพระสมเด็จนะครับ เป็นพิมพ์เกศสะบัดอีกเหมือนกันนะครับ เป็นพิมพ์ น่าจะเป็นพิมพ์ เจดีย์นะครับ แต่จะเป็นน่าจะเป็นพระประธานมากกว่านะครับ แต่เกศสะบัดนะครับ จะสะบัดไปทางนี้นะครับ มวลสารแน่นๆนะครับ นี่ครับ รอยยุบเหี่ยวย่นนะครับ รอยยุบเหี่ยวย่นนะครับ ดูเต็มๆองค์นะครับนี่ครับ ผมลดแสงลงมาหน่อยนึงนะครับ ก็จะดูชัดขึ้นมานิดนึงครับ ครับ มีรอยปูไต่ตรงนี้นะครับ รอยแยกของเนื้อที่ติดกับพื้นเวลากดลงไป เอาแบบกดลงไปกับพระปุ๊บแล้วตัดเนี่ยมันก็จะเกิดรอยแยกขึ้นมานะครับ เวลางัดพระขึ้นมาจะเกิดรอยแยกครับ ครับ วันนี้เอา300นะครับ300พร้อมส่งนะครับเดี๋ยวผมให้ดูวัดเกตอีกทีนะครับตอนแสงน้อยๆนะครับนี่ครับ พอสวยนะครับพอสวยนะครับ พอสวยนะครับ รายการต่อไปนะครับพระกิ่งนะครับ อันนี้ผิวหิ้งเลยนะครับ เนื้อออกแดงนะครับ กิ่งน้ำท่วมนะครับวัดสุทัศน์นะครับก้นจะเป็นก้นถ้วยอย่างนี้นะครับ วัดสุทัศน์ก้นถ้วยนะครับ300นะครับ300พร้อมส่งนะครับ กิ่งน้ำท่วมนะครับเนื้อจะออกแดงนะครับดูนะครับ เนื้อเหลืองนะครับแต่ว่าเวลามันกลับแดงนะครับ เขาเลยเรียกเนื้อแดงกันนะครับนี่ครับ ผิวหิ้งนะครับ กิ่งน้ำท่วมนะครับ300นะครับรายการต่อไปนะครับ พิมพ์ทรงเหมือนพระอุปคุตนะครับ ถือถุงเงิน สองข้างนะครับ อุปคุตเหมือนอุปคุตเขมรนะครับ อุปคุตเขมรเนื้อสำริดนะครับสำริดเหลืองนะครับ ถือถุงนะครับนี่ครับ ถือถุงเงินถุงทองนะครับ สวยนะครับ องค์นี้เหมาบ้านมาได้แบบเด็ดๆเลยครับ เดี๋ยววันอังคารนี้มีนัด ไปดูพระเหมาบ้านนะครับอีกทีนะครับ ว่าจะเดี๋ยวจะดูอีกทีกันนะครับว่าจะได้อะไรมั่งนะครับ เอา300นะครับ300พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ สังกระจายนะครับพระสังกระจายนะครับ เนื้อสำริดนะครับ รับทรัพย์ตลอดนะครับพระสังกระจายนะครับ ลงกล้องกันนะครับเนื้อสำริด เนื้อเก่าบึกนะครับ เก่าบึกจริงๆนะครับตรงนี้นะครับ เก่าถึงเก่ามากนะครับนี่ครับ เนื้อขึ้นเป็นตะข่ายตะแกรงทีๆเลยนะครับนี่ครับ ครับ เนื้อเหลืองเนื้อขึ้นเป็นจ้ำๆเลยนะครับ เป็นว่าเนื้อดีมากนะครับ องค์นี้ผมเอา250นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 0981282749 นะครับ หรือสแกน QR Code นะครับ วันนี้ก็ขอจบ EP นี้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับ ขอบคุณครับ